ท้ายมันก็ล่ำอยู่ล่ำของเขา
ฉันว่าล่ำแล้วเจ้าจะล่ำเป็นบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พ้อกันยามมื้อเช้าอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้สิพามาอัปเดตราคาแตงเนาะจ้ะ
โอ้ยอย่าอับเดี๋ยว
มันนี่แปดบาทห้าสิบบาทตั้งค่ะ
<laughs>
ขายว่าถึงเบิดเลย
ได้จักบาทละเจ๊รวยมื้อนี้
มันแล่นลงเลยเหมือนพี่น้องเอ้ยได้หกบาทอยู่มือนั่นละ
เออเว้าสู่พี่น้องฟังหน่อย หกบาทมื้อหนึงบ่
จ้า
มื้อนี้จักบาท สี่บาท
มันได้แล่นลง
เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้มีไอ้รวยแล้วกองของใหญ่มานำ
นี่จ้ะ นี่ตัวเพิ่นแพ็คแล้วนะจ๊ะถุงละสิบกิโลนะจ๊ะ
บอก
สี่บาทสิบโลก็สี่สิบก็ ใครก็บ่มีแนวขายอยู่เนาะพี่น้องเนาะใครก็อยู่ซื่อๆอยู่
ถุงเบิดบ่ด้วย
อันนี้เพิ่นก็มารับจ้างเนาะจ้ะ
แม่ถุงแน่เลย
ได้ถุงจักบาทไม่ใช่รวย
ถุงละสองบาทจ้า
สองบาท ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
ขายแล้วนะไปถุงมาไปกูสิกรอกซอยนี่
นี่จ้ะ
เล่าแล้วก็ได้บ่แม่นสิ
อืม
สามสิบบาทอยู่บ่
พูด
หาถุง
พอได้ซื้อมาเขียวได้ปลาทูเข่งหนึ่งหย่อนอยู่เด้ นั่งอยู่ซื่อก็บ่ได้กินเด้ เราก็ต้องรับจ้างออก
นั่งซื้อๆว่าได้กินเลยยา
อืม
ดอกค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ต้องหายต้องหาย
ไปหยอดน้ำข้าบอกคนนั้นเลยดิเด้อ หยอดน้ำข้าว นี่รู้แต่พ่อสาว
งามเด้อจ้ะพี่น้องนะแตง สวนที่ไปถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะจ้ะใบงามๆอะ ตัวที่สองเพิ่นสวนแรกเพิ่นมันก็สิวายแล้วล่ะคือ
ผู้ใดจัก
แต่ก็พอได้เล่มขายอยู่เนาะเพิ่น
พ่ออีเหี้ยในจักโลของข่อย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนชาวเกษตรกรเนาะค่ะปลูก ลงอิหยังก็ราคาแล่นลงขึ้นๆลงๆก็อดทนนะเด้อเจ๊รวยเด้อ
จ้า อยู่บ้านกันจังซี่ละ บ่มีเฮ็ดอาชีพหยังก็เฮ็ดสวนนี่ล่ะ
เฮาก็ หนีโควิดมาเข้าสวนปลูกบักแตงขายเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ยุ่งกับผู้ใดยากเนาะก็มีเงินเนาะจ้ะเงินแล่นหาอยู่ฮอดเรือนเลยเด้อจ้ะนี่เด้อ มีเงินเข้าซุมื้อเด้อค่ะ เฮ็ดแบบนี้เนาะอยู่ไร่อยู่นาก็มีเงินเนาะจ้ะ
ห้าสิบ
เฮาบ่ได้ไปต่างจังหวัด
หนึ่งสองสามสี่
บ่ได้ไปอยู่ในคนพลุกพล่านอ่าที่ มีเชื้อโรคเนาะจ้ะ
นี่ละอาชีพทำนา
มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดต
เนี่ยมันก็เฮ็ดสวน
ราคาแตง ลางมื้อก็สองบาทเด้อจ้ะพี่น้องลางมื้อก็สี่บาท แล้วแต่กลไกตามการตลาดเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่บ่สามารถสิกำหนดราคาเองได้เนาะจ้ะ ก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวอุบลคนเดชอุดม ติดตามได้ทั้งสองช่องทางเด้อจ้ะ ทางช่อง YouTube สาวอุบลคนเดชอุดมไลฟ์สไตล์แล้วก็ สาวอุบลคนเดชอุดมทางเพจ Facebook นะคะ ช่องหลักก็คือช่องสายสุนี Channel เด้อจ้ะอย่าลืมติดตามรับชมเด้อจ้ะจะมีข่าวอัปเดตข่าวซุมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง ข่าวโควิดข่าวเงินข่าวเรื่องของเกษตรกรต่างๆก็ขอพี่น้องทุกคน กดติดตามไว้ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเด้อ ที่ให้เพิ่นปกป้องคุ้มครองให้พ้นจาก เชื้อโรคอันไวรัสโควิดสิบเก้าแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆอย่าอย่าได้มา แตะต้องอย่าได้ต้องได้สูญพี่น้องของเฮา
กอกกอกอีน่ากอกเป็นบ่
ที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็พี่น้องแพกบักแตงอยู่ในนี่ละจ้า
จ้า
พระเยซูอวยพรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อ่า